เราจะมากินอาหารตามพี่จองกับคัลแลน
หนุ่มเกาหลีที่ทำให้ใจพองโต เราจะมาใจฟูไปด้วยกัน
เป็น เอฟ ซี ดูทุกคลิป
จำได้หมดว่าเขาชอบกินอะไร เขากินอะไรที่ไหนเราจะไปกินตาม
ไม่หวานค่ะ
ไม่หวานครับ
ไข่ดาวไม่สุกทั้งหมดอ่ะแปดฟอง
ไข่ดาวไม่สุกทั้งหมดเป็ดครับ
สั่งเหมือนกันเป๊ะๆหนุ่มเกาหลีคัลแลนและพี่จองเขาชอบกินอะไรบ้าง ไปดูกันเลย
ช่วยด้วยหน้าเป็นไข่แล้ว 안녕하세요 สวัสดีค่ะ แจ่มใสนะคะ
ขึ้นซับด้วยค่ะ ฟังไม่รู้เรื่อง
วันนี้นะคะทุกคนเราจะมากินอาหารตามพี่จองกับคัลแลนค่ะอุ๊ยเป็น เอฟ ซี ดูทุกคลิป
เป็น เอฟ ซี
ใช่เป็น เอฟ ซี ดูทุกคลิป
แล้วจะมากินตามเขาอ่ะหล่อนรู้เหรอว่าเขาชอบกินอะไร
โอ้โห พูดมาเลยค่ะ ว่าเขากินอะไรบ้าง อี พี นี้เขาไปกินอะไรมาบ้างจำได้หมด อาหารที่เราจะกินวันนี้นะคะ ก็คือเขากินบ่อยมากกินแทบจะทุก อี พี เลย อย่างแรก อเมริกาโน่
เอาอเมริกาโน่เย็น
ไม่หวานค่ะทุกคน
ครับ
ไม่หวานครับอเมริกาโน่เย็นแก้วใหญ่ไม่หวานสองแก้ว
ได้ค่ะ
วันนี้ไม่ได้แค่กินตามนะแต่งตัวตามด้วย เพราะว่าคัลแลนชอบใส่เสื้อยืด แล้วก็ใส่หมวก อันนี้เป็นหมวกคัลแลนเลยนะ
ค่ะ
เห็นปะล่ะ
คงใส่หมวกขนน่าดูอ่ะ
ไม่หมวกแบบนี้
อ๋อโอเค
แต่ไม่ขนไง เอาอเมริกาโน่ไม่หวานค่ะ เอาคั่วอะไรดีคะ
เอาเปรี้ยว
อเมริกาโน่เย็น
คั่วอะไรคะ มีคั่วเข้มกับคั่วกลาง
เอาอยากเปรี้ยวครับ
อยากเปรี้ยว
ครับ
A few minutes later.
ขอบคุณค่ะ อเมริกาโน่ไม่หวานนะคะ
เป็นไงครับวิวเกาหลีเป็นไง
วิวสวยค่ะ
หนูเป็นอะไรคะ
หนูไม่กินกาแฟที่ไม่ใส่น้ำตาลไม่ใส่น้ำเชื่อม
หนูต้องสู้ค่ะ เพราะว่า
คัลแลนกิน
คัลแลนกิน
พี่จองกิน
ถูกต้อง
หนูต้องกิน
ถูก สองอึกตาแข็งแล้ว
อย่างต่อไปนะคะ นี่ก็เป็นสิ่งที่เขากินบ่อยมากๆมากๆจนเป็นมีมอ่ะ
อืม
ไม่บอก
อ่ะจ้ะ
ไปร้านต่อไปกัน
ไม่บอกหรือไม่รู้
รู้ค่ะ เพราะว่าดูทุก อี พี ติดตามมาตลอดจะไม่รู้ได้ยังไงว่าเขาชอบกินอะไร
อ่ะงั้นพาไป
ได้แต่ว่าวันนี้นะคะ เราจะไม่เข้าห้างเลยค่ะ เพราะว่าอะไร
เพราะว่าเขาไม่เข้าห้างเลย
ใช่เพราะว่าเขาจะอยู่แบบเหมือน feel ขับรถเที่ยวอ่ะวันเนี้ยเราก็จะเป็น feel นั้นค่ะทุกคนนี่ไงเราได้มาคาเฟ่แล้ว
จ้ะ
เอาผัดกะเพราเผ็ดๆมากๆ ไข่ดาวไม่สุกสองค่ะ
นายสั่งว่าไงเอาอีกรอบ
กะเพราหมูสับ
เอาผัดกะเพราหมูสับ
เผ็ดมากๆค่ะ
เผ็ดๆมาก
ไข่ดาวไม่สุกสองครับ
ๆแล้วไข่ดาวไม่สุกสองด้วยครับ
ใช่ไหมคะ เอฟ ซี ตัวยงค่ะ ถ้าได้เครื่องหมายก็คือ YouTube เราอ่ะ เป็นมงกุฎแล้วอ่ะ จริงๆใช้แล้วเราใช้ช่องเราอ่ะ เข้าไปดูเลยนะ
อืม
ไม่มีแบบแอบแฝงหรือว่าไม่มีแบบ เอ้ยเอาตัวอื่นเข้าไปอะไรอย่างเงี้ย เอาช่องเราเข้าไปดูเลยค่ะ ถ้าเห็นหน้าฟีด YouTube ช่องเราตอนนี้นะคะ พี่จองคัลแลน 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 พี่คะ เอาชาไทยใส่นมค่ะ ชาไทยใส่นมค่ะ
เอาอะไรกัน
ชาไทยใส่นม
อ๋อเขาชอบกิน
เขาชอบกินมากเขาก็กินแบบไม่ต่ำกว่า สองสาม อี พี อะทุกคน
เออใช่ใช่ใช่
ชาไทยใส่นมหวานปกติครับ
โอ้ยมาร้านนี้ก็ได้สองอย่างแล้วว่า
ชอบอ่ะ ใช่ ขอบคุณค่ะคำสมิดา นี่ได้แล้วค่ะ ตามออเดอร์ที่สั่งเป๊ะเลยค่ะทุกคน ไข่ดาวไม่สุกสอง และชาเย็นใส่นม
ไม่ใช่ชาเย็นชาอะไร
ชาไทยใส่นม เรามากินอาหารกันดีกว่าค่ะทุกคน นี่ อันนี้เลยนะ ปกติอะเรากินกะเพราหมูสับอะเผ็ดปกติไม่ได้สั่งเผ็ดมากๆ
อืม
แล้วก็ไข่ดาวไม่สุกหนึ่งฟอง
อืม
แต่อันนี้เหมือนทุกอย่างมันคูณสองอะพริกก็คูณสองคูณสามเมื่อคัลแลนกินได้เราก็กินได้ เผ็ดมากเลยอะ
เขาชอบกินเผ็ด
ใช่เขาชอบกินเผ็ด แต่ไข่ดาวน่ากินมากเลยนะ
อืม
เนี่ย นี่ หืม เอาจริงๆป่ะ มันถึงเครื่องมากเลยอะ กินกับไข่ดาวแล้วเราโอเค
อันเนี้ยที่เธอกินน่ะสามอันเนี้ยถือว่าเป็นสามเมนูที่เขาชอบที่สุด
ชอบมาก ไม่ต่ำกว่าสาม อี พี ที่เห็นเขากินอะ
ใช่ ยกเว้นอยู่อย่างหนึ่งแต่เธอคงจะไม่รู้หรอกนะ
อร่อย อะไรคะ
ไม่บอกฉันจะดูซิว่าวันนี้เธอจะรู้ไหมว่าเขาจะชอบกินอะไรเหลืออีกอย่าง
เขาจะชอบกินอะไร
เขาจะชอบอะไรรีบเกิน
มันมีหลายอย่างมากที่เขาชอบกินมี
อืม
อยู่แล้วรู้หมด แล้วตอนนั้นนะทุกคนจะมีอยู่ อี พี หนึ่งที่เขาไปกินผัดกะเพรา
อืม
แล้วเขาอะไปกันสามคน สั่งไข่ดาวแปดฟองค่ะ
ไม่สุกด้วย
ใช่ไข่ดาวไม่สุกทั้งหมดอะแปดฟอง
คิดว่าไข่ดาวไม่สุกทั้งหมดเป็ดครับ
เอาแตงโมค่ะ แตงโมอย่างเดียวค่ะ ไม่ต้องสับนะคะ ขอบคุณค่ะ
แตงโมคัลแลนชอบมาก กินทั้งน้ำกินทั้งเนื้อกินทุกอย่างแล้วกินแบบกัดแบบนี้ด้วย
แตงโมป่ะ แตงโมป่ะ
ฉะนั้นเราก็จะกินแบบกัดแบบนี้ค่ะ
อืม กินกะเพราเผ็ดๆมากินแตงโมหายเผ็ดเลยอร่อย
เริ่มไม่เหมือนละตอนเนี้ย
ไม่เหมือนเขาเลยเนาะ
เพราะว่าคัลแลนเขาไม่กินเลอะอย่างนี้แล้ว หนูลิปหนูอ่ะหนูมีปากกี่อันคือทาลิปหนึ่งบนหนึ่งสองอันที่สามตรงนี้
จริงๆเลอะมากนะ
จีจีเลอะมากแตงโมเลอะมากแต่ดูไม่รู้
ไปหาอย่างอื่นกินต่อค่ะ อย่างต่อไปนะคะ
กระบอง
ตึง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  ข้าวหลามค่ะทุกคนตอนนี้คือดังมากเลยข้าวหลามอ่ะแล้วข้าวหลามเป็นสิ่งที่คัลแลนบอกว่าคัลแลนชอบกินที่สุดในอาหารไทย
อืม
ชอบที่สุดใน อาหารไทย ข้าวหลาม แปลว่า มีความสุขครับ
เวลาข้าวหลามเขาจะต้องมีหัวแบบนี้ใช่ไหม
กากมะพร้าวไงที่เอาไว้กัน
นี่ประตู
นี่
อันนี้
ทิ้งทิ้งตรงนี้ทิ้งตรงนี้
ปลาตู
พี่จองว่าอันนี้เป็นประตู
ฟ้าฟ้า
ฟ้า
ตุ๊กปังฟ้า
อ้าว
ดูเก็บรายละเอียดหมดชอบ
แกะกินเลยอ่ะฟาดข้างๆกันอ่ะ
นี่เหรอ
ฟาดหัวก็ได้
ได้ เรากินดีกว่านี่ค่ะข้าวหลามข้าวเหนียวดำนะคะ
เอาเอาดำหมด
ดำหมดครับดำอร่อยกว่าครับ
อืมมันอร่อยอ่ะ
อร่อยใช่ไหม
อ๋อใช่จริงๆอร่อย
ไม่ใช่ข้าวเหนียวแหละที่ดำอย่างเดียว
ขอดูที <laughs> ไม่ใช่มือแล้วที่ดำอย่างเดียวอะ นี่ค่ะ
อันนี้
ธรรมชาติสไตล์
น้ำดำ <laughs> ไปกินอย่างต่อไปกัน เฮ้
ไปล้างมือด้วยค่ะ
และอีกอย่างที่เราเห็นคัลแลนกับพี่จองกินบ่อยมากก็คือก๋วยเตี๋ยวค่ะทุกคนแล้วตอนหลังๆอ่ะเขาชอบกินก๋วยเตี๋ยวต้มยำ
อืม
ช่วงนี้ช่วงต้มยำอยากกินต้มยำ
ต้มยำ
อ๋อ
และ signature เลยคือต้องสั่งแค่เส้นบะหมี่เท่านั้น
เอาเส้นอะไรดี บะหมี่ครับ
ครับต้มยำแห้งๆใส่ หมูเอ่อพิเศษ บะหมี่ครับ
เป็นบะหมี่แบบนี้นะคะนี่น่ากินไหมก๋วยเตี๋ยวต้มยำคือปกติเรากินบะหมี่ต้มยำอ่ะก็จะมีไข่ใช่ไหม
อืม
เหมือนเขารู้ว่าเรากินตามคัลแลนกับพี่จองอ่ะหนึ่งฟอง
ไข่ไม่สุกสอง
อ่าจริงๆอร่อยนะ
เออ
จริงๆกินไหมกินด้วยกันได้นะ
ไม่กินจ้าจีจี้อิ่มแล้ว
จริงจริงๆอิ่มแล้วเหรอ
จีจี้อิ่มแล้ว
เวลาเราพูดแบบเนี้ยเราก็มีเสียงเขาอยู่ในหัวเนาะ
ใช่
น่ารักอ่ะ
อืม
และเอาจริงๆนะไม่ใช่แค่คัลแลนที่ชอบกินบะหมี่ นี่ก็เป็นคนชอบกินบะหมี่มากเลยอะ ไข่ในก๋วยเตี๋ยวต้มยำคือแบบ the best มากค่ะ หืม วันเนี้ยถ้าแบบว่าเรากินไข่ไปสี่ฟอง
ใช่
ช่วยด้วยหน้าเป็นไข่แล้ว
แป้งแล้วก็น้ำตาลอีกไม่รู้เท่าไหร่
แต่ไม่เป็นไรใจฟู <laughs> กินไข่ไปทั้งหมดสี่ฟองแล้วค่ะวันนี้ หนูยังกินไหวค่ะยังไหวอยู่
ยังไม่ครบลิตรไปต่อ
ไปต่อค่ะ เอาน้ำมะพร้าวปั่นใส่นมค่ะ
อยากกินมะพร้าวบาน มีมะพร้าวบาน 코코넛
มะพร้าวปั่นครับ
หวานธรรมดาค่ะ
วันธรรมดา
จริงๆต้องช่วยนะ
ไม่ช่วย
จริงๆต้องช่วย
ว้าวช่วยตัวเองแล้ว
จริงๆต้องช่วยนะ
ก็กินคนเดียวก็ถือคนเดียว
อืม โอเคงั้นไม่แบ่งนะ
อร่อยเกิน
อร่อยเกิน
อ๋อ
อร่อยเกิน
โอ้หวานมากจริงๆ
แล้วที่แล้วที่กินดีๆมีก็ไม่กินทำไมมานั่งกินตรงนี้
คือขับรถออกมาลืมว่าเดี๋ยวมันจะละลายแล้วถ้าน้ำมะพร้าวไม่เย็นมันไม่สดชื่น
แล้วขูดจนไม่เหลือแล้วนั่นน่ะ
จริงๆอร่อยนะทุกคน
ทราบค่ะ
ลองกินดูค่ะ
เอามานี่เอาฝามานี่ดิ เอาดูนะคะนี่
เขาเรียกว่าได้บรรยากาศ
อืม
เหมือน feel เรามาเที่ยวต่างจังหวัดอย่างเงี้ยจอดรถกินข้างทางอะไรอย่างเงี้ยก็ได้ feel ไหมได้บรรยากาศ
แต่ไม่เคยเห็นคัลแลนทำ
ก็แจ่มใสนี่แหละทำ
เนี่ยเรานั่งอย่างนี้ด้วย
วันนี้ใจฟูมากเลยค่ะทุกคนจริงๆใจฟูนะ
จ้ะผมฟูก็ด้วยจ้ะ
ใจฟูมากเลยอะไรนะคะ
ผมก็ฟูด้วยจ้ะ
หัวค่ะฟูฟูแต่เช้าเลยค่ะวันนี้เออคงคอนเซปต์ไงใจฟูหัวฟู
จ้ะ
กินตามคัลแลนกับพี่จองวันนี้ happy ใจฟูแล้วก็อิ่มอร่อยทุกอย่างเลยค่ะทุกคนเชื่อว่าทุกคนก็จะใจฟูไปแล้วนะคะถ้าใครชอบคลิปนี้ฝากทุกคนช่วยกันกดไลค์กดแชร์กด subscribe ให้ด้วยค่ะเจอกันใหม่คลิปหน้านะคะ bye bye เชื่อว่าทุกคนก็ต้องใจฟูใช่ไหมกับคลิปนี้
ใช่
อย่าลืมไปดูพี่จองกับคัลแลนกันนะคะ
โฆษณาให้เขา
ซึ่งทุกคนดูอยู่แล้วแต่เราก็อยากจะ support เขาตลอดไปแต่ละเพโยค่ะ
กลับบ้านค่ะอันนี้ยังเหลืออยู่เอาไปแท้ต่อ